สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ ที่ครูจะมาทำคลิป เพื่อให้ความรู้กับลูกศิษย์หรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับตอบคำถามคำถามหนึ่ง ซึ่งก็เป็นคำถามยอดฮิตที่ถามเข้ามาบ่อยๆว่า เวลาประกอบชิ้นส่วนเนี่ยนะครับตรงจุดที่มันมีปะเก็นอยู่เนี่ย ต้องทากาวไหม ซึ่งกาวในความหมายของเขาก็คือไอตัวปะเก็นเหลวหลอดเนี่ย นั่นคือครูไม่ได้สนใจนะครับมันจะสีอะไรนะครับมันจะขนาดไหนนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียกกาวนะฮะแต่เวลาครูเรียกก็คือปะเก็นเหลวนะครับ ก่อนจะไป รับชมรับฟังคำตอบ เราถามตัวเราเองก่อนว่า ปะเก็นเนี่ย มันทำหน้าที่อะไร ปะเก็นทำหน้าที่ป้องกันการรั่ว นะมันป้องกันอะไรรั่วบ้างล่ะครูยกตัวอย่างจากรถ Honda Dream คันนี้นะครับเช่น ถ้าเป็นปะเก็นฝาสูบ ก็ป้องกันกำลังอัดรั่วป้องกันแรงระเบิดรั่ว ปะเก็นฝาครอบคลัตช์ ก็ป้องกันน้ำมันเครื่องรั่ว ถ้าเป็นรถที่ระบายความร้อนได้น้ำมีปะเก็นปั๊มน้ำ ก็ป้องกันน้ำรั่ว บางจุดตรงนั้นอาจจะมีอะไรครับมีจาระบีอยู่นะแล้วก็มีฝาปิดแล้วก็มีปะเก็น ตรงนั้นก็ป้องกันอะไรครับป้องกันจาระบีรั่ว ป้องกันการรั่วแล้วแต่ว่าตำแหน่งที่เขาติดตั้งเนี่ยตรงจุดนั้นมีอะไรอยู่แรงอัดน้ำน้ำมันเครื่องของเหลวจาระบีอะไรต่างๆแล้วปะเก็น มันทำมาจากอะไรบ้างล่ะ หรือมีวัสดุอะไรบ้างที่เอามาทำเป็นปะเก็น เราก็มานึกดูอ่ะหนึ่ง ปะเก็นที่ทำมาจากอะไรครับ กระดาษ นั่นคือครูไม่ได้สนใจนะกระดาษแผ่นนี้ทำมาจากต้นไม้พันธุ์อะไรนะครับง่ายๆคือปะเก็นกระดาษ สองปะเก็นที่ทำมาจากอะไรครับโลหะ ครูก็ไม่ได้สนใจนะจะเป็นเหล็ก เป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสเป็นทองเหลืองเป็นทองแดงนะมันคือโลหะ 3ทำมาจากอะไรครับ ยาง นะ แล้ว4อาจจะหายากหน่อยนึงอย่างครูเนี่ยสอนเครื่องยนต์เบนซินเล็กพวก Honda ตระกูล G200 อะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย บางจุดของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีปะเก็นที่ทำมาจากคล้ายๆไม้ก๊อก ปะเก็นทำมาจากไม้ ก็เท่าที่ครูพบเห็นนะครับก็ประมาณ4อย่าง กระดาษ โลหะ ยาง แล้วก็ ไม้แต่ไม้ในปัจจุบันในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆอาจจะหาดูยากสักหน่อยหนึ่ง เครื่องยนต์ประกอบด้วยชิ้นส่วนมากมายหลายชิ้น นะครับ เวลาโรงงานเขาผลิตชิ้นส่วนมา ผู้ผลิตชิ้นส่วนเอาชิ้นส่วนไปส่งโรงงาน ก็จะมีเจ้าหน้าที่โรงงานทำไมครับ QC นะครับรับสินค้ามาก็ตรวจสอบว่าผิวชิ้นงานมันเรียบร้อยอะไรไหม ถ้าชิ้นงานผ่าน QC ก็เอาชิ้นงาน เข้าสู่ในลายประกอบ เสร็จปุ๊บตามขั้นตอนก็จะมีพนักงานทำไมครับเอาปากกาเคมีแต้มติ๊กติ๊กติ๊กว่านี่ผ่านการ QC จากนั้นพอเป็นเครื่องยนต์เสร็จเอามาติดตั้งใส่ในรถในเฟรมมีล้อมียางเสร็จก็เติมน้ำมันเครื่องเติมของเหลวเข้าไป ก็ต้องทำไมครับมีการตรวจสอบทดสอบว่า ไม่มีการรั่วซึมทุกอย่างเป็นปกติ ก็ถึงจะเอารถเนี่ยออกมาขายมาจำหน่าย รถเมื่อเอามาใช้งานชิ้นส่วนต่างๆเกิดการสึกหรอ พอสึกหรอปุ๊บก็จะต้องมีการถอดชิ้นส่วนออกมาเปลี่ยนอะไหล่ กูยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดเลยตรงนี้ ฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว ในรถ Honda Dream คันเนี้ย ในรถ Honda Dream คันเนี้ยตรงเนี้ยจะมีปะเก็นกระดาษ ทีนี้สมมติรถคันนี้ใช้มา5 ปี ปะเก็นกระดาษตรงเนี้ยมันจะติดแน่นเลยระหว่างฝา กับตัวฝาสูบจะติดแน่น เสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องเปิดไอ้ฝานี้ออกเราไปคลายน็อตฝั่งขวาของรถของเครื่องเป็นน็อตเบอร์ 10พอเราคลายออกเสร็จปุ๊บ มันไม่หลุดนะมันแน่นเพราะในเนื้อปะเก็นเหมือนมันมีกาวอยู่แล้วมันเจอความร้อนด้วย พอมันแน่นมันไม่ออกเราก็ทำไมครับเอาตูดไขควงเอาไขควงปากแบนไปแคะพอแคะปุ๊บมันหลุดปะเก็นมันขาด ถ้าเป็นครูทำงานนี้ ส่งให้ลูกค้าหรือชาวบ้านที่มาขอรับบริการ ตรงจุดนี้ครูจะต้องทำการเปลี่ยนปะเก็นใหม่ แต่ถ้าคุณบอกว่า ร้านนู้นไม่เห็นเขาเปลี่ยนเลยเขากาวมาทามันคือเรื่องของร้านนู้นเขามันไม่ได้เกี่ยวกับครู แต่ถ้าครู ขูดปะเก็นเก่าออกเปลี่ยนปะเก็นใหม่แล้วถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันไม่ได้เหลือบากว่าแรงเนี่ย คือครูก็จะซื้อปะเก็นแท้มาใส่ให้ แต่ถ้ามันหาไม่ได้ หรือหาได้แต่ต้องใช้เวลาต้องสั่ง ก็อธิบายลูกค้านะถ้าคุณต้องรีบใช้รถแล้วบอกต้องรอปะเก็นสั่งมาอีก2 วันเนี่ยผมเอาปะเก็นของเทียบใส่ให้ นะ วันนั้นพอครูเปลี่ยนปะเก็นใหม่ ครู ก็ไม่ได้ทากาว แต่สมมุติต่อไปว่า รถคันนี้ นะ มีการถอดชิ้นส่วนอะไหล่ออกมา แล้วปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นน่ะที่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลกันอยู่อย่างเงี้ยไปทำกันเองแล้วเขาไม่ได้มีเทคนิคไม่ได้มีประสบการณ์ เขาก็เอาไขควงปากแบนไปวางแล้วเอาค้อนตี ชิ้นงานมันออกครับ แต่มันเป็นอลูมิเนียมฝานี้เนี่ยกลมๆเป็นอลูมิเนียมฝาสูบก็เป็นอลูมิเนียม แล้วเจอไขควงที่เป็นเหล็กไปตอกเนี่ยครูจะถามว่ามันเป็นรอยไหมครับ มันเป็นรอย แล้วไอเด็กวัยรุ่นมันก็ทำไมครับไม่ได้เปลี่ยนประเก็นใหม่ก็ทำไมครับเอากาวทามา ทีนี้พอรถมีปัญหาแก้ไม่ตกเอารถมาให้ครูแก้ที่โรงเรียนครูก็ถอดชิ้นงานออกมา พอถอดชิ้นงานออกมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอตอนล้างชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ย พี่ปุ้ยโจลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาก็จะเป็นคนไปล้างชิ้นส่วนอะไหล่ได้สัมผัสได้เรียนรู้ว่าอะไหล่ชิ้นนี้มันทำหน้าที่อะไรหน้าตามันเป็นยังไง ในระหว่างที่เขาล้างอยู่แล้วปรากฏว่าเขาเจอร่องรอยตรงเนี้ยที่เจอไขควงตอกมาจนเยินเลยเนี่ย นะสิ่งที่ครูจะต้องทำคือ ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ แล้วแจ้งเจ้าของก่อนว่า อันนี้นะ ก่อนที่จะรถจะมาถึงมือครูเนี่ยเคยมีการซ่อมมาจากที่อื่นเนี่ย มีการทำชิ้นงานตรงเนี้ยเป็นรอยมา เพื่อ ป้องกันตัวเอง นะ ทีนี้พอมันเป็นรอยมาเสร็จปั๊บ ครู ก็จะมาประเมินต่อว่า ไอ้รอยตรงเนี้ย ถ้าเราใส่เราเปลี่ยนประเก็นใหม่เข้าไปเนี่ยมันจะปิดป้องกันการรั่วได้ไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับถ้าครูประเมินแล้วรอยไม่เป็นเท่าไหร่ ปะเก็นเนี่ยสามารถปิดได้สมมตินะอันนี้มีปะเก็นเก่ามันอยู่พอดีปะเก็นนี่สมมตินี่คือปะเก็นใหม่ มันสามารถปิดได้ ครูก็ไม่ได้ทากาว หรือทาปะเก็นเหลวตามที่เราเรียกกัน นะ แต่ถ้าเกิดครูดูแล้วเนี่ย ต่อให้เปลี่ยนปะเก็นแท้ด้วยเนื่องจากรอยมันลึก ครู ก็ต้องทากาวหรือปะเก็นเหลว แล้วเวลาทาไปเสร็จปั๊บวันที่เจ้าของรถเขามารับรถคือครูก็ต้องย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รอยตรงเนี้ย วันนั้นที่แจ้งไปแล้วนะครับเกิดจากก่อนหน้านี้ทำมาเป็นรอยแล้วครูประเมินแล้วเนี่ยปะเก็นกระดาษมันเอาไม่อยู่ ครูก็เลยต้องเอาปะเก็นเหลวเนี่ยมาแต้มไว้ให้หน่อยนึง เพราะฉะนั้นวันหน้าถ้าไม่ได้กลับมาให้ครู service ไปที่ร้านอื่น service เวลาร้านใหม่ที่เขา service รถให้เขาทักท้วงมาว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันเป็นรอยนะไปทำที่ไหนมาเนี่ย ก็จะได้ให้เจ้าของเนี่ย เขาอธิบายให้กับช่างร้านใหม่ฟังด้วยว่า อ๋อเคยรถไปทำกับครูเขาที่โรงเรียนแล้วครูเขาก็แจ้งมาแล้วว่า มันมีรอยมาก่อนหน้านี้แล้วครูเขาประเมินแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดการซึมหรือรั่วได้ครูเขาก็เลยแต้มกาวมาหน่อยนึง นะครูก็ทำไมครับสบายใจอย่างน้อยมันครูไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหา เจ้าของรถก็จะได้เข้าใจว่าครูก็ไม่ได้ประเภททุบแงะงัดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าพอไปร้านใหม่แล้วเจ้าของเขาอาจจะลืม นะเขาจำในสิ่งที่ครูบอกไม่ได้เขาสรุปง่ายๆอ๋อเคยไปทำที่โรงเรียนฝึกอาชีพมาครูก็ซวยไปแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าในกรณีรถคันนี้มันเป็นรถมือหนึ่ง แล้วเวลาท่านรื้อถ้าไม่อยากให้มันเกิดรอย ท่านก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกประเภท เวลาถอดชิ้นงานออกมา ท่านก็ไปวางเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาเอาชิ้นงานไปล้างทำความสะอาดท่านก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกต้อง เนี่ยบางคนบอกว่าถ้าปะเก็นกระดาษมันติดอยู่แน่น ให้เอาด้ามตัวทีเนี่ยไปทุบๆๆๆให้มันนุ่มให้มันน่วม ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันแต่ครูพยายามจะบอกกับลูกศิษย์ว่า คุณจะหาเทคนิคหรือวิธีไหนก็ได้ที่ให้ปะเก็นมันออกได้ง่าย แต่ต้องไม่ทำให้ผิวชิ้นงานเนี่ย มันชำรุดเป็นรอย ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดมันชำรุดเป็นรอยถ้ามาย้อนถามครูคือครูเป็นคนทำคือครูก็ต้องประเมินก่อนว่า ปะเก็นที่จะเปลี่ยนใหม่ มันเอาอยู่ไหม แต่อย่างที่ท่านผู้ชมท่านนั้นถามมาว่าต้องทากาวไหมคือครูตอบท่านไม่ได้นะครับ เพราะครูไม่ได้อยู่ที่หน้างานกับท่าน ถ้าเกิดตรงนั้นชิ้นงานที่ท่านทำอยู่มันเรียบ แล้วท่านก็ใช้ปะเก็นแท้ แล้วเกิดครูไปคอมเมนต์ตอบว่า ต้องทากาวด้วย แล้วคุณก็เอาสิ่งที่ครูพูดไปถามช่างคนอื่นช่างคนอื่นเขาก็ต่อว่าครูมาสิ ชิ้นงานก็เรียบเขาก็เปลี่ยนอะไหล่แท้แล้วไปแนะนำให้เขาทากาวทำไม แต่ถ้าเกิดชิ้นงานตรงจุดนั้นมันเป็นรอยแต่ครูไม่ได้อยู่ที่หน้างานกับท่าน ท่านบอกแต่เพียงว่าเปลี่ยนปะเก็นแท้ ครูก็คอมเมนต์ตอบไปว่า อ๋อถ้าปะเก็นแท้แล้วเนี่ยไม่ต้องทากาวหรอก ปรากฏว่า พอท่านเปลี่ยนปะเก็นใหม่เข้าไปปะเก็นแท้ด้วยแต่ชิ้นงานมันเป็นรอยอยู่มันก็เกิดการซึมเกิดการรั่ว ท่านก็เอาปัญหานี้ไปบ่นให้ช่างให้เพื่อนฟัง ช่างคนอื่นเพื่อนท่านอาจจะบอกว่าโอ้มีแต่ทฤษฎีไม่ได้อยู่หน้างานมันรั่วมันเป็นรอยอย่างนี้แล้วปะเก็นมันจะเอาอยู่ได้อย่างไร นะ ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ย ถ้ามันมีปะเก็นอย่างที่ครูบอกมา กระดาษ โลหะ ยางหรือไม้ก๊อกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าผิวชิ้นงานมันเรียบท่านเป็นคนพิจารณาเองนะครับถ้าผิวชิ้นงานมันเรียบ ก็ไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องไปทากาวหรือปะเก็นเหลว แต่ถ้าเกิดว่าผิวสัมผัสของชิ้นงานตรงจุดนั้น มันเป็นร่องรอยลึกมากเลยแล้วท่านก็ไม่สบายใจกลัวมันซึมกลัวมันรั่วขี้เกียจมานั่งถอดรื้อบ่อยๆ แล้วท่านจะทากาวหรือปะเก็นเหลวลงไปด้วยก็ได้ ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรครับ เพราะว่าเห็นบางคันที่เอารถมาให้ครูซ่อมเนี่ยไปทำมาจากร้านข้างนอกอ่ะ กาวมันหลอดแล้วไม่ถึง100อ่ะทามาอย่างแบบเละเทะไปหมดเลย เขาก็ยังทากันมาเลย แล้วก็บางจุด มันก็ไม่ได้ใช้ปะเก็นอย่างที่ครูกล่าวมา คือมันใช้เป็นปะเก็นอย่างนี้เลยนะครับคือเป็นปะเก็นเหลว นั้นอย่างถ้ามองไปข้างหลังเนี่ย รถยามาฮ่าฟินที่รอประกอบเครื่องอยู่เนี่ย การประกบของแข้งซ้ายกับแข้งขวาเนี่ย มันใช้ปะเก็นเหลวหรือกาว อ่ะ แล้วไม่ทาได้ไหมครับ เดิมๆโรงงานเขาใช้กาวหรือปะเก็นเหลวทามา แล้วครูบอกว่าเอ้ยไม่ต้องทาหรอก ได้ไหมครับก็ไม่ได้ เพราะนั้นครูก็ต้องทำไมครับครูก็ต้องทากาวหรือปะเก็นเหลวไป แต่ถ้าเกิดตรงจุดไหนอย่างอันเนี้ย เป็นปะเก็นฝาครอบคลัตช์เครื่อง Honda Dream เนี่ยอย่างเงี้ย เขามีปะเก็นกระดาษ แล้วครูก็ไปพิจารณาดูแล้วเนี่ยผิวชิ้นงานที่จะต้องประกบเข้าด้วยกันเนี่ย มันไม่ได้เป็นรอยเสียหายอะไรครูก็ใส่แค่ปะเก็นกระดาษ แต่อย่างรถคันนี้ผ่านการรื้อแก้เรื่องเครื่องเรื่องคลัตช์เรื่องเกียร์มา 2-3 รอบ ช่างคนก่อนคงจะหงุดหงิดมึงทำแล้วไม่จบสักทีอะไรเนี่ย ช่างอาจจะไปแค่ไปแงะจนมันเป็นรอยเนี่ยอย่างเนี้ยฝาเนี่ย โดนอะไรนะไขควงสกัดต่อมาเยินอย่างเงี้ย แล้วเอามาเปรียบเทียบกับไอ้ตรงเนี้ยตรงฝาครอบในกรณีเขาต่อเขางัดมามันเป็นรอย ครูก็ดูแลปะเก็นกระดาษเอาไม่อยู่แน่ ถ่ายภาพ แจ้งเจ้าของหรือถ่ายวิดีโอแจ้งเจ้าของแก้ไขเบื้องต้น แล้วเพื่อให้มันจบครูก็อาจจะต้องเอาปะเก็นเหลวหรือกาวทำไมครับ ทา เพราะฉะนั้น มันก็อยู่ที่หน้างานนะครับท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ท่านก็ไปพิจารณาเอาเองว่า ท่านจะทาหรือไม่ทา เพราะถ้าเกิดครูบอกให้ทา นะแต่ครูไม่ได้อยู่หน้างานนะแต่ครูได้ไปบอกให้ทาไปเถอะแล้วท่านก็ทาแบบไม่ได้มีศิลปะเลยมีแต่ศิลปะ ทาเยิ้มเละเทะไปหมดเลย คนอื่นเขามาเห็นเขาอาจจะตำหนิครูก็ได้ แต่ถ้าเกิดครูบอกไม่ให้ทา แต่ชิ้นงานมันเป็นรอยมันก็เกิดการทำไมครับซึมรั่วหยดมีฝุ่นไปเกาะ ท่านก็บอกนี่ไงเพราะไม่ให้ทาเลยต้องรื้อออกมาแก้งานใหม่ ไปพิจารณาเอาที่หน้างานกันละกันนะครับใครทำใครก็รับผิดชอบผลงานตัวนั้นไป เพราะนั้นก่อนจบคลิปอย่าง Honda Dream นะเนี่ย ตรงจุดไหนที่มีปะเก็นคือครูไม่ได้ทากาวเลยนะครับ <laughs> รุ่นนี้ประกบปะเก็นแข้งกลาง มีปะเก็นแข้งกลาง นะแม้กระทั่งรุ่นนี้มันเป็นรุ่นมีสตาร์ทมือนะครับ ตรงฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยมีปะเก็นกระดาษคือครูก็ใส่ปะเก็นกระดาษคืนให้ แต่รุ่นเนี้ยตรงล้อแม่เหล็กทางด้านนอกเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องมาเลี้ยงนะ ตรงนี้ ครูก็เปลี่ยนแต่แค่ปะเก็นกระดาษ ปะเก็นตีนปะเก็นฝา ก็ไม่ได้ทากาวอะไรทั้งสิ้น นะแล้วก็ลองติดเครื่องมา 2-3 วันแล้วก็ไม่ได้พบปัญหาซึมหรือหยดรั่วอะไรนะครับ นะตอนนี้ก็คือแค่รอแหวนเนี่ยแหวนของไอ้เพลาเนี่ยน็อตยึดตัวนี้ตัวเดียวเพราะของเก่าเนี่ย เดี๋ยวครูให้ดูเนี่ย สักครู่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันอาจจะไกลนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยทีอย่างเงี้ย ทำไมไม่เห็นร้านเปลี่ยนล่ะครับ เนี่ย แหวนตัวนี้คืออยู่ที่ตำแหน่งนี้นะเนี่ยตรงลูกกลิ้งกลางตัวนี้ คุณซ่อมรถให้เขาเนี่ยแหวนตัวเนี้ยตัวละประมาณ10 บาทไม่เกิน20 บาท ทำไมคุณไม่เปลี่ยนแต่พอเขามาซ่อมกับครูครูบอกเลยว่าถอดมา คุณเป็นช่างคุณต้องพิจารณา อันเนี้ยพอครูถอดมาเสร็จโอ้โหเยินขนาดนี้เลย ครูก็ซื้อแหวนตัวนี้มาแล้วแหวนที่ครูซื้อเนี่ยไม่ใช่แหวนไปเทียบจากร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ คือครูเนี่ยสั่งแหวนเฉพาะตรงจุดเฉพาะงานของเขามาเลย ขนาดทุกอย่างได้ตามมาตรฐาน แล้วก็ขันเข้าไปตามค่าเนี่ยณวันนี้ยังไม่ติดเครื่องมาได้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีคราบอะไรซึมเลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแหวนตัวเนี้ย หรือปะเก็นเนี่ย สภาพอย่างเนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่าตรงนี้จะมีซึมไหมครับ มี ไอ้ตรงจุดที่มันน่าจะเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน ไอ้ตรงจุดที่มันไม่น่าจะเปลี่ยน ก็ดันทำไมครับดันไปทาไปเปลี่ยนของเขา นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปพิจารณาเอาเองนะครับเพราะครูไม่ได้อยู่ที่หน้างานนะครับ ก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ